สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ดูแลนะคะต้องดูแล
พอจัดไปจัดมามันสวยเนาะ
นี่นี่เห็นไหมสวยงามนะคะทำเป็นแถวแบบนี้ค่ะ
สวยงามดีเนาะ
งามบ่ครับ
เออ
นี่
งามบ่ครับ
งามค่ะงาม
สวยงามมากเลย
เอาหลังบ้าน
โอ้ยถ้าผมทำบ้านผมก็ต้องซื้อ
เขายังไม่ได้
ต้นไม้เอาไว้อย่างนี้เลยว่ะมันสวย
อ๋อต้องมันก็จะได้ดู
งามบ่ครับ
มันมันทำให้
แล้วก็
งามบ่ครับ
สวยเยอะเลย
ก็สวยเยอะนะคะโพธิ
ถ้าสมมุติว่าตัดต้นไม้ออกเนี่ยมันจะเป็นมัน
เฮ้ย
ป
แบบนี้
จะเป็นแบบเหมือน
าด
พิชิตต้องเอาเข้ามา
ก่อสร้างเหมือนอะไร
นี่
ให้เต็มอ่ะพิชิต
นะ
น้องนิว
สวยดีว่ะ
เออว่ะ
สวย
น้องนิวคุณกิ
เพราะฉะนั้นเรายึดหมดเลย
นี่นี่
คึมเลย
เชิญคุณกิกับน้องนี่เป็นนางมงหอนแน่
โอ้ยหอนเนี่ยก็บอกจากว่าตำนานของหอนนี่
นั่น
คืองามแถวบัดนี้
เอาบอกสู้
นั่น
ไปไปไปนั่ง
บอกสู้ข้าเจ้าฟังนกขอนนี่มาจากไหน
โอ้คือขนาด
อันเดฮะอัน
ขอนนี่
เลย
เดอันเด
แหละฟังฟังดีๆนะครับ
โอ้สวยงามมากเลยค่ะสุดยอดเลยป๊า
ตำนานของขอน
ขอนนี้นะ
ด
เมื่อเช้านี่นะบอกว่าพาไปดูเห็ดหน่อย เห็ดอะไรพิชิตน่ะนะ
อ่า
อ๋อจ้ะ
อืม
พาไปเพิ่นไปเบิงพี่กี้พาย่างไปเบิงสวนนะนะจักหน่อยเพราะว่าสัน
อืม
โอ้ค่ะ
เบิงจักหน่อยก็อ้อมไปอ้อมมาผัดไปเห็นอันนี้ครับ
ว้ายเหมาะพอดี
ของผู้ใดเนี่ยเอาก็ของค่อยตัวอยู่ในสวนค่อยป้าแบกลงไปซอยค่อยแหน่เพิ่นเนาะ
ชิดให้ใช้เหรอ
แมน
ครับแบกออกมาครับคุณ
ป๊าด
แบกลงมาตะพูด
แม่
อะไรก็เป็น
มา
ตั้งแต่
ประโยชน์หมดเลย
มาจากเทิง
ตั้งแต่
เนาะ
สวน
ตั้งแต่สิมาอยู่น้ำกัน เด้อแม่ผู้ใหญ่ขา
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวมาฟังน้องนิวพูดนะ
ใส่และใส่เวียกใส่งานบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
ปาโท
ต้องมาคอยเก็บคอยเมียนให้เป็นแต่อีตนคืออย่างนี้สองผัวเมียนี่ค่ะ
อ้าวก็จะสิบอยอยู่แล้วเนาะ
นั่น เห็นบ่
แต่แต่ชิด
ข่อยบอกพวกเจ้าแล้วข่อยบอกพวกเจ้าแล้วเปล่าข่อยมาอยู่ตะโดดแล้ว
นี่ค่ะ
เป็นไงดูดีไหมแบบนี้น่ะ
โอ้ ดูดีมากเลยค่ะดู
เป็นไง เป็นไงเห็นไหมเห็นไหม
ดูดีไหมดู
ดีมากเลยนะ
เห็นไหม
ดีไหมดู
เนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
ดูดูดีดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
งามขนาด
เห็น
เดี๋ยว
ปังละ
ไหมเห็นไหม
ดูข้างหน้าเดี๋ยวดูข้างหน้า
ห้าปังละห้าเออ
เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้คือจะจัดอย่างนี้เลยแมันบ่
เห็นปะ
ก็คือเราจะวางไว้ก่อนเหมือนของเมเดย์กับพี่เน่ง
อันนี้ทดลองนะทดลอง
อ๋อแต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆยังไง
ปาดค่ะงามงามงาม
คือถ้าว่าโอเคแล้วก็เอาลงขุดปลูกเลย
อย่างนี้เลย โอ้เฮ้ยแต่ว่าอย่างนี้โอเคอยู่นะ
โอ้
คือเราจะ
โห
เนาะแม่ผู้ใหญ่
ทำให้มัน
ดูไหมดู
ฮะ
สวย
ดีไหมดูไฮโซไหมครับดูไฮโซไหมครับ
มันมันทำให้สวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
ดูไฮโซดูสวยงามดูร่มรื่นอะไรเอ่อเย็นหูเย็นตา
อันนี้ก็จะมีป้ายแบบเผื่อคนมาเที่ยวเนาะ
ไปไม่บอก
ดูแลวมีความสุข
นั่น
บ้าน
เลย
นั่นนั่นเพิ่นเอาต้นอ่า
พิชิตปากแปรถึงแล้วนะอะไรประมาณนี้น
เอาเฮ้ย
โอ้
ะ
ป
บ่ได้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 บ่
โอ้โห
าดอะไรอีกนั่นนะเป็นซุ้มๆเลย
ได้
มาบ้านข่อยจัดจะบ่ฮะ
มาคืองามแท้โพธิบัดนี้
เนาะเอาจัก
โอ้ย
เป็นไงแม่
ต้นสองต้นได้บ่ของเขา
ไม่ปีหกห้าเนี่ยเราต้องเตรียมนะ
งามหลายจ้า งามหลายงามหลาย
ปีหกห้าเนี่ยมันเป็นปีการท่องเที่ยวที่
โอ้
มันจะเป็นปีแบบเลขหกห้าปีมหามงคลนะ
เหรอคะคุณกิ
โรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดหรืออะไรมันจะหายไปแล้วแล้วก็
สา
โอ
เที่ย้วแล้วนะทีนี้นะ
สาธุสาธุ แล้วก็
สาธุ
ใช่
เฮงเฮงปังปังเนาะแถวนี้เนาะ
ใช่เราจะได้แบบเออ
เออ
นะครับ เที่ยวได้
เป็นไงบ้างครับ
อืม
บ้านผม
สวยค่ะ
ไฟกระติดแล้วครับ
สวยงาม
มียังกระติดเหลือแต่ผ้าม่านเนาะนี่ผ้าม่าน
เอางามแท้บัดนี้
พาม่านไปตั้งมาแล้วครับ
หรูๆมาใส่ปั๊บ
อีกสามวันเนาะ
สร้างม่านแล้วบอกค่ะ
อีกสามมือครับ
แม่แม่เชื่อเลยนะคะ นี่เออตรงนี้มันจะเลื่อมงามนะเพราะว่าคนจะมานั่งตรงขอนนี่แล้วนี่
สวัสดียามแรงค่ะพี่น้องดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม
เขาจะมาเซลฟี่ตรงนี้นะคะ
คะใส่หมวกใส่แมสด้วยครับผม
นี่นี่แม่เชื่อเลยว่า
เออ สวยเนาะ
หนึ่งแม่ก็จะมานั่ง
ไฟหน้า
อ
เหมือนกันนะตรงนี้
บ้านต้องติดอี
ืม
นะ
กดวงชิดประสันครับผมรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
พิชิตพิชิต background สวยนี่นี่ก่อนโค้งกัน
background สวย แม่ก็จะมานั่งตรงนี้ประจำ
เห็นว่าค่ะ เห็นว่าวันนี้
กลายเป็นเก้าอี้แล้วเดี๋ยวก็จะมาปลูกกล้วยไหม
เออ มาให้แม่นั่งนะกว่า
เอาเบิ้งครับ
ขอนไม้
เบิ้ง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 เพิ่นสิมานั่งจองนั่งขอนใหม่ข่อยครับ
เบิ่งแม่แม่ขอ
ตามสมควรนะครับ
เอาไปนั่งดูแม่ไปนั่งดูขอนใหม่
สิขอ แม่นางเบิ่งนี่เด้อสิเด้อ
ข่อยไปแบกมาแต่ทั้งสวนหมดอ่ะ
นี่โอ้เหมาะแท้
เออหมอสมว่ะหมอหมอแม่เอา
โอ้ข้าขอนไม้ห้ามตีละกานี่คือสิห้า
เอาเอาไว้เป็นที่นั่ง
เอาเอาไว้เป็นที่นั่งกันแล้วกัน
ดีเนาะ
เออวันนี้แม่ก็
เอาไว้เป็นที่นั่งเอาไว้เป็นที่นั่ง
เดี๋ยวคัดเดี๋ยวคัดดีๆเดี๋ยวสิลงสแลกไว้ให้แม่
เดี๋ยวซิด
เกียนค่อยมาต่ำดากครับ
ต้องเอาน้ำเอาน้ำล้างออกจบเจีย
ติดนี่เด้อไวไฟเด้อแม่แล้วมาโหลดคลิปมึงนี่เด้อ
ฮะอะไรนะ
ติดไวไฟแน่
บริการ Wi-Fi ฟรีดิ
ฮะอะไรนะ สวยมากนึกว่ารีสอร์ทครับผม
สวยจริง ๆ ค่ะ สวยจริง ๆ สุดยอด
เพลงไหนเฮือนข่อย
อันนี้ใครเป็นคนตกแต่งต้องยกความ
นี่แหละครับ อันนั้นชุดไล่ๆสกอตนั่นแหละครับทั้งเก็บขยะครับทั้งเป็นคน
อ่าให้น้องนิวใช่ไหม นี่ โอ
ครับ
ออกแบบครับ
้ สุดยอดเลยนะคะ
เสาหน้าบ้านข่อยแล้วก็สร้างตัดครับ
สวยก็สวยนะคะ ไอเดียก็ดีนะ
ต้องใส่ลักษณะสีเครื่องนะนี่เรื่องสาวหาง
ครับผม
ครับ
ทุกมือนี่มันก็ไปบ้านขอหลออยู่หลังบ้านครับ
มันจะไปเป็นรั้ว
แต่มันก็สวยแล้วที่เขาจัดให้นะคะนี่
มันจะเป็นรั้ว
นะครับขอบคุณนะ
เป็นยังไงครับ
สุดยอดนะคะ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับกำลัง
สวยไหม
คนจัดก็สวยนะคะ
เขียนต้นไม้อยู่ครับ
อะไรก็สวยไอเดียดีมากเลย
ครับขอบคุณครับลาสายยังไงก็
นี่เราก็จะได้เชิญน้องนีไปจัดที่บ้านบ้าง
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้
คือช่วงนี้มันเป็นวันหยุดวัน
พร้อมพร้อมพร้อมป้าแกบอกมาเลยค่ะ
เข้าพรรษาอะไรด้วยก็เลยว่าไม่
จ้า
เราจะไปทำสวนให้
ทีก็คงจะ
สมศรีเตชะกิจรุ่งเรือง
วันจันทร์อังคารแหละครับ
ถ้าไม่มีสมองที่จะคอมเมนต์ดีๆมึงก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยังไงเดี๋ยวจะตอบทักไลน์ไปนะครับผม
มุดตมตายไปซะ
ป้าดโพดโพดมังม่วงมักแตงค่ะสองพันกว่า
ครับผมพูดนะครับ
สุดสุดยอด
เบิ่งครับคนคนทำความสะอาดบ้านหน้าบ้านให้ผมได้เลยครับผม
น้องนิวน้องนิว น้องนิวมาตอบไลน์ก่อนเร็ว
สั่งตรงมาจากกาแฟกกอกผมได้ครับ เอาบุญอ่ะ เบิ่งดูสันไงขนาด
ยกได้เลยเนาะค่ะเนาะ
ขวานก็ยังยกผู้เดียวครับ
เราเราเป็นเราสตรองนิดนึงนะคะ
น่ารัก
เราขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอชิงช้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวแม่จะมา
ขัดบ่งามบัดสิบ่สมคำคุยเจ้าของคุยไว้หลายโพด
อัพไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอ่ารีวิวอีกนะคะ
โอ้ย
คุยไว้หลาย
เป็น
นั่นนั่น
โพด
ไงครับ
มาดูบ้านเขาสีสวยจังเลย
รู้ป่ะครับ รู้ป่ะรู้ป่ะครับ
บ้านน่ะรู้แต่คนอยู่ไม่รู้เลย
อันนี้ต้องบอกว่า
โอ้คนอยู่หน้าตาดีครับ
ชิดชิดต้องบอกว่าบ้านชิดสิ บ้านแม่สิ
เขาบอก
อ้าวดูดูดูบ้านชิดนะครับ แล้วก็ไปดูบ้านแม่ออฟนะครับ ดูบ้านชิดสิ ดูบ้านแม่ออฟสิ
เหรอพี่ชิด
น่าอยู่มากครับ
โอ้
พี่ชิดไปดู
ยมาสร้างมาแท้ค่ะ
นะครับอันนี้ต้นไม้ก็เอามา
ต้นไม้มาก็มี
อ้าวทีแรกมันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ทีพี
เดี๋ยว ผมไปซื้อมาได้ครับ
ดูบ้านนะคะสวยงามจริงๆ
ผมไปซื้อมาได้ครับ
แมนบอ
ครับ
แมนบอชิด
ครับ เบิร์ดเป็นหมื่นมั้งครับมื้อนี้ครับ
ค่ะ เขาไปซื้อมาเด้อ
อ้าวไม่ใช่ของพี่เมเดย์เหรอ
ว้ายอย่าสิว่าจังสัน
อ้าวเมื่อกี้เอามาตั้งตรงนี้นะโอ้โห
แม่ออฟหลายกาด
ใครแต่ง
ป้าจะไปปลูก
เดี๋ยว
ไว้ที่ทุ่งนาฮะ
รอเลยนะแก
ถามก่อนใครแต่ง
พูดนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่
แล้วใครใคร
นี่ครับคนสวนผมครับ
ว่าแล้วใครเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วแล้วแล้วผู้หญิงนั่นนะครับ ผู้หญิงนั่นก็คือเป็นคนทำความสะอาดบ้านนะครับ ผม อันนี้คนสวนนะครับ
อันนี้เอ่อคนสวนของชิดเหรอ
ขนาด ฮะ
ครับ อันนี้คนสวนนะครับ
ดูดูดู
นั่นคนทำความสะอาดนะครับไอ้เสื้อลายสก๊อตนั่นนะครับ
ดูสภาพคนสวนกับดูสภาพคนไอ้
อ่า
เจ้าของบ้าน
ทำความสะอาดเนาะ
คนทำความสะอาดครับ
เออ
สงสัยอภิมหาโคตระเศรษฐี
ว้าย
ยนะ
ตัวเอง ตัวเองเราเพิ่งไปด้วยกันมานะตัวเอง อย่าขายกันแบบนี้
เมื่อย
เมื่อยแล้วเนาะ
คอยละงืดลูกไส้คอยเด้
ฮัลโหล
หินมาเทหน้าบ้านเหรอครับ นี่ไงหิน
ดูหลาเนาะดูหลา
หินหินกองอยู่นี่แล้วครับ
ฮัลโหล
หินกองอยู่นี่แล้วครับ
โอ้ย
อาดงบเท่าไหร่
เต็งไหนหมู่บ้านอยากไล่มาเบิ่งบ้านเพิ่นดูงามบ่
เอามาลีบนนี้นะ
เอามาอีดี
โอ้คอยเมื่อยเด้
จัดบ้านได้ยังขนมาให้เขาเนี่ย
ฮะ
โอ๊ย
ต้นไม้เยอะต้นไม้
ที่ที่เราขนมาเราก็เดี๋ยวเราก็มาคิดเงินทีหลังนะคะ เราก็แค่แบบเออ
โอ้ตาย ตายคอย
ต้นไม้เราเยอะนะครับ
ต้นไม้เราก็เยอะ
เพราะว่า
เราก็เลยเราก็หยิบหยิบมาก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวล็อกนี้ก็คือว่าใครสนใจอยากได้ไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะคนสวนคิดเงินจะหงายเธอจะหงาย
ดอกไม้ประดับและไม้แดกนะครับมาสั่งได้ทางนี้
เสียงแม่ว่าสั่นวะ
ท้องฟังงาง
เสียง
ล็อกนี้ขายไม้ดอกไม้ประดับและไม้แดกนะชิด
ไม้แดก
ไม้แดง
ไม้สามดอ
อ๋อสามดอ
คือ
ดูแดกดอ
หนึ่ง ฮะ
คืออะไรอ่ะ พี่นิว
ไม้สามดอ ไม้สามดอ
ไม้ดูใช่ไหม
เอาไว้ดู
ดูดับดอ
ดูเด็กดู
สวย
ดูดับดอ
ดูเด็กดู
ไม้ดอก ไม้ประดับ
จ้า
เออและไม้แดก
ไม่ดอกไม้ประดับ
ครับผม
ไม้แดง
ชิดอยากได้กาแฟคุณกี่ขอเบอร์ให้ดอยมาสั่นว่าเอ้า
แม่นบ่
เอาเบอร์เจ้าเลยสั่งไลน์เจ้าเลย
อ่าได้ขายกาแฟแล้วบ้านี้
สั่งผ่านพิชิตก็ได้นะคะ
สั่งผ่านชิดได้นะครับ 0 6 4 6 5 6 9 0 2 6 นะครับผม
ปัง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 เลยนะคะนี่มาเบิ้งค่ะชิดค่ะนี่
เบิ้งบ้านข่อยบ่ครับ เบิ้งบ้านข่อยงามบ่ปุ่นน่ะคน อันนี้คนทำความสะอาดนะครับ ใส่กระโปรงครับ อันนี้คนสวนนั่งอยู่หน้าบ้านนะครับผม
เขาเขาก็เปลี่ยนสถานะไว้เนี่ย
เข้าไปในเพจกาแฟกกอกเด้อ
พี่พิ เท่าไหร่
เปลี่ยนสถานะไว้เนี่ย
ฮะ
อะไรเท่าไหร่
เท่าไหร่ทั้งหมดงบประมาณ
ไหน
เนี่ย
บ้านนี่เหรอ
อืมบ้านนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่แสนแสนเอ็ดแล้วครับ
โอ้แสนเอ็ดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็มันสวยนี่คะ
บ้านชิดสวยครับ
มันแพงตรงไหนวะเนี่ย
กระจกไง
ใช่ กระจกมันเยอะ
แต่กระจกแต่กระจกกับเมินครับ ต้นไม้นี่กับเมินแหละครับ ผม เล็กนะสามหมื่นครับ
เดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยว
อ่าอ่าฟ้าแอมกับสามหมื่นหลังคาอีกหมื่นหนึ่งครับ
ฝาฝาแอมคืออะไร
นั่นแหละครับ
ฟ้าแอมก็คือ เออ
นั่นในฟ้าแอมเหมือนบ่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวกางร่มให้รถก่อน ฝนตก
นี่นะคะขอขอบคุณนะคะ
โทรศัพท์บ่ได้มา
ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ขอแก้มนะ
เอ่อ
คนทำความสะอาดสวยว่าสันว่า
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์
ครับผมก็นี่แหละครับอ่า เราก็จ้างกันเป็นคู่นะครับเราเป็นคู่ตุนางอ่านเนียนนะครับผม
กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อ่านคอมเมนต์ผมนะผมไปของน้ำกันครับเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ภาพภาพเป็นเบิงภาพเป็นเบิง